ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้เรากำลังจะ ขับรถไปทำงานกันตอนเช้า เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวซ้ายไปทางบรมกันนะฮะ เพื่อไปทางสมุทรสาคร เพราะว่าที่ทำงานผมอยู่สมุทรสาคร แต่ตัวผมเองพักอยู่ที่กรุงเทพ เลยต้องเดินทางไปทำงานทุกเช้า วันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบ ธันวานะครับผม ทุกโรงงานก็ปิดแล้วแหละ แต่ว่า ของผมต้องเข้าไปดูแลงานเกี่ยวกับด้านเครื่องจักรอยู่ภายในโรงงาน วันนี้รถก็จะโล่งๆหน่อย ถ้าเป็นวันปกติก็รถติดนะฮะ แต่ว่า ของผมอะเป็นการออกไปทำงานนอกเมือง แต่ส่วนใหญ่คนที่พักอยู่ครับ เขาก็จะพักกันอยู่ชานเมือง แล้วก็เข้ามาทำงานกันในเมือง ผมก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาด้านรถติดสักเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องของตัวรถนะฮะ เจ้าคันนี้ก็จะเป็น NX ห้าร้อย นะครับผม ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็จะเป็น New Model กันเลย ตอนแรกก็จะเป็น ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะฮะ แต่ว่าพอเป็น All New ก็จะเป็น NX ห้าร้อย ทีเนี้ยตอนแรกอะผมใช้เป็นตัวของ เอ ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่เป็นตัวแรกเลย แล้วทำไมถึงขยับมาเป็น NX ห้าร้อย นะฮะ เดี๋ยวเรามาฟังกัน ก็ที่ผมต้องเริ่มใช้มาเป็น NX ห้าร้อย แทน เอ ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เพราะว่าจากระยะทางบ้านไปที่ทำงานผมเนี่ย มีระยะห่างกันประมาณ สี่สิบแปด กิโลเมตร แล้ววันหนึ่งเนี่ยครับผมใช้รถเกือบ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ซึ่งเจ้า เอ ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ ผมเนี่ย รถมันปาไปแล้วประมาณแสนกว่ากิโลเมตร ซึ่งมันมีความเสี่ยงในด้านของความเสียหายหรือว่าเจาะตาย แต่ว่าตัวรถของผมอะไม่เคยมีปัญหาตัวนั้นเลย เจ้านี้ก็จะเป็นตัวของ NX ห้าร้อย สีดำ ชุดแต่งไดโนโครอบคันนะครับผม แต่ ด้านหน้าเนี่ยของผมเปลี่ยนชิวมาเป็นชิวสูง เพราะว่าชิวเดิมเนี่ยมันมีความเตี้ยอยู่ แล้วเวลาที่ขับขี่ทางไกลนะครับ ลมมันปะทะ หมวกกันน็อกก็สั่นนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้สั่นรุนแรงมาก แต่ว่าตัวชิวหน้าที่ยกสูงขึ้นเนี่ย มันทำให้การขับขี่ของเราเนี่ยสบายมากขึ้น เพราะว่าตัวของลมที่ปะทะเข้ามาด้านหน้าเนี่ย มันจะเลยผ่านหัวไปเลย ซึ่งมันไม่ทำให้เราเนี่ย โดนลมปะทะจากทางหน้ารถมากเกินไป ทำให้เราไม่เมื่อยล้าในการขับรถครับ แต่ข้อเสียที่หลังจากใช้ชิวสูงมานะครับ ก็คือ ตัวของรถเนี่ย ต้องมีการต้านลมเพิ่มมากขึ้น จากปกติแล้วเนี่ยรอบที่ สี่พันห้าร้อย รอบ ปกติแล้วจะวิ่งได้อยู่ประมาณเกือบเกือบหนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ตอนนี้ต้องดันไปเกือบถึง หกพัน รอบ ถึงจะได้ประมาณเกือบหนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ทำให้สิ้นเปลืองพลังงานในการขับขี่เพิ่มมากขึ้นนะฮะ ส่วนที่ว่า NX ห้าร้อย ดีกว่าตัวของ รถ เดิมผมยังไงก็คือตัวของ เอ ดี วี เนี่ยฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่งสบายขับขี่ง่าย แล้วก็ใช้งานในเมืองได้คล่องตัว แต่ว่าข้อเสียก็คือเวลาเราเดินทางไกลเนี่ย ตัวรถจะรับภาระหนักมาก เพราะว่าในระยะเส้นทางเนี่ยประมาณ สี่สิบ เกือบ ห้าสิบ กิโลเนี่ยครับ ผมต้องใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วตัวของ คันเร่งเนี่ย บิดเกือบสุด มันถึงจะได้ความเร็วในช่วงที่เท่านั้น แต่ว่าพอมาเป็น NX ห้าร้อย เนี่ยฮะ เราแค่เปิดคันเร่งขึ้นไปตบเกียร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถึง หก เนี่ยฮะ ตัวรถเนี่ย มันมี torque มีแรงบิดที่สูง ในการใช้งาน แล้วก็ตัวคันเร่งเนี่ย เวลาที่เราจะมุดหรือเร่งแซงเนี่ยฮะ มันก็มีความอุ่นใจเพิ่มมากขึ้นในการเร่งแซง ตัวอัตราเร่งเนี่ยดีมากเลย ทาง Honda เขาทำมาได้ดี ซึ่ง ตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่คิดว่ามันจะขับขี่ง่ายขนาดนี้ เพราะว่าตัวเราเองไม่เคยใช้งานรถบิ๊กไบค์มาก่อน แต่พอมาเป็นเจ้า NX ห้าร้อย เนี่ยฮะ ตัวรถเนี่ยควบคุมง่าย สมรรถนะดี แล้วก็มีอัตราเร่งแรงบิดที่ใช้งานได้จริง ไม่ต้องรอรอบมากเกินไป ใช้งานมาตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ แปดร้อย กิโล ยังไม่เจอข้อเสียใดๆของเจ้าตัว NX ห้าร้อย นะครับ แต่ว่าความรู้สึกที่ใช้งานเนี่ยก็คือสะดวกสบายแล้วก็ ขนสัมภาระได้ เพราะว่าตัวด้านหลังเนี่ยชุดแต่ง Dinoco เขามีกล่องใส่ของให้ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นรถออโต้เราก็จะใส่ของอยู่ใต้เบาะใช่ไหมครับผม แต่ว่าตัวนี้เราก็จะมีกล่องด้านหลัง ของเจ้าตัว NX ห้าร้อย Dinoco เนี่ยครับเข้ามาทดแทน แล้วก็นำพวกอุปกรณ์เสื้อกันฝน หรือไม่อุปกรณ์ service ในการชุดปะลมยางฉุกเฉินอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็เอาไปใส่ไว้ที่ด้านหลังแทน เพราะว่า เรามีการเดินทางไกลอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเราอาจจะพบสถานการณ์ที่เราจะต้องช่วยเหลือตัวเองอยู่ได้ทุกครั้ง แล้วก็เตรียมความพร้อมในส่วนนี้ไว้ เพราะว่าถึงจุดๆนั้นแล้ว มันอาจจะไม่มีใครที่สามารถเข้ามาช่วยเราได้ เราก็เลยจึงต้องเตรียมความพร้อมในจุดนี้ไว้ ส่วนตอนนี้ผมใช้กล้องที่ถ่ายอยู่ที่หน้ารถเนี่ยฮะ เป็นโทรศัพท์มือถือ เอส ยี่สิบสี่ Ultra ภาพในมุมมองเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเห็นแล้วมันยังไม่ดีพอหรือว่ามีจุดไหนที่จะต้องควรปรับปรุงเนี่ยฮะ สามารถคอมเมนต์มาในคลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการปรับปรุง ให้คลิปที่ทำออกไปมีความน่าสนใจและก็ดีขึ้น หรือว่า ใครที่อยากจะรู้ในส่วนของดีเทลตัวรถ หรือว่าการใช้งานในจุดไหนของเจ้า NX ห้าร้อย เนี่ยครับผม สามารถฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม ส่วนวันนี้เดี๋ยวเราก็จะแวะเติมน้ำมันกันก่อน อ้อ อีกอย่างหนึ่ง เติมน้ำมันครั้งแรกที่ออกมาจากศูนย์ Honda นะครับผม ผมเติมเต็มถังไปที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ด้วยน้ำมันตัวของแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ตัวของถังน้ำมันเนี่ยจุได้ สิบเจ็ดจุดห้า ลิตร ตามสเปคของโรงงานนะครับผม ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่เติมน้ำมันตัวอื่น บอกผมด้วยได้ไหมครับว่าใช้แล้วเป็นยังไง ถ้าเติม เก้าหนึ่ง แล้วเป็นยังไง เติม อี ยี่สิบ แล้วเป็นยังไง สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยครับผม ส่วนวันนี้เดี๋ยวเราก็จะแวะตัวของปั๊มน้ำมันบางจากที่อยู่ในเส้นเลียบของบรมก่อนที่จะเข้าสายสองอีกทีหนึ่งนะครับผม ถ้ายังไงฝากคลิปนี้ไว้ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ส่วนนี้เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวเข้าปั๊มน้ำมันกันแล้ว ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ